สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ thaigizmotv.com นะครับ สำหรับเทปนี้ก็เป็นเทปแรกนะครับ เป็นเทปทดสอบเป็นเทปแรกสุดเลยของเว็บไซต์นี้นะครับ เว็บไซต์ Thai Gizmo ก็คือเว็บไซต์ที่ มีการรีวิว Product หรือพวกสินค้า IT ใหม่ๆนะครับ ที่จะเข้ามาขายในเมืองไทย จำพวกกล้องถ่ายวิดีโอโทรศัพท์มือถือรถยนต์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เราจะมีการเสนอข่าวสาร สำหรับ วิทยาการใหม่ๆ ทั่วโลก เราจะมีการอัปเดตกันทุกวันนะครับ ก็สำหรับท่านที่ได้ชมเทปนี้นะครับ ก็คงมีน้อยท่านเพราะว่าเทปนี้ยังเป็นเทปทดสอบอยู่ถือว่าท่านโชคดีมากๆเลยนะครับ ก็เทปนี้เราทำการทดลองเพื่อที่จะดูว่าระบบเสียงเป็นยังไง ที่ คุณภาพของวิดีโอเท่าไหร่ที่ท่านจะสามารถรับชมได้แบบไม่มีปัญหานะครับ สำหรับบางท่านที่ถามว่าทำไมถึงใช้ YouTube ก็เพราะว่าเราเจอปัญหานี้แล้วครับ คือ อินเทอร์เน็ตของบางท่านยังไม่สามารถรับชม วิดีโอได้เต็มที่ เพราะว่ายังมีการกระตุกอยู่นะครับ ก็คือเราก็ยังจะใช้ YouTube ต่อไปจนกว่าเราจะสามารถแก้ไขการสตรีมวิดีโอผ่านเว็บไซต์เรา ทำให้ท่านชมแล้วไม่กระตุกนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็ไปดูวิดีโอที่เราได้ถ่ายทำแล้วก็นำเสนอสำหรับวันนี้นะครับ